ไปหนึ่งไป ตรวจ ในเรื่องของการขับขี่ในเรื่องของการเดินทางเนื่องในโอกาสเทศกาลปีใหม่นะครับ โดยทางสำนักงานปปส.ก็จะทำการตรวจ ซึ่ง ก็ควรที่จะตรวจสอบให้แน่ใจว่าสิ่งของนั้นเป็นสิ่งของที่ผิดกฎหมายไม่ใช่ยาเสพติด
ยาเสพติดนะครับในเรื่องของ เรื่องต่างๆที่ท่านให้ความร่วมมือ